สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราจะคุยกันก็คงจะเป็น ประเด็นทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีคนเข้ามา inbox นะคะ บอกในรายละเอียดต่างๆในการที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เกิดประเด็นปัญหาต่างๆ ตอนนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของความเครียด จริงๆก็ไม่ใช่ผู้สูงอายุเครียดหรอกนะคะ บางทีคนดูแลอยู่ก็เครียดด้วย เรามาดูกันว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราเรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ อันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็คงได้กรณีศึกษาต้องขอบคุณกรณีศึกษาของเราด้วยนะคะ เขาเล่าว่าคุณยายเนี่ยนะคะ อายุ หกสิบสอง ปี คนลงเป็นคนที่น่ารัก ร้องเพลงก็เก่ง เพลงเพราะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเพลงสุนทราภรณ์นะคะ ร้องได้ระดับที่สามารถที่จะขึ้นเวทีได้เลย ที่สำคัญไปกว่านั้นเป็นคนที่แสดงเก่งนะคะ แสดงอะไรบ้าง ละครก็ได้นะคะ บอกด้วยว่าตอนเป็นเรียนอยู่ในมหาลัยเนี่ย ท่านเป็นนักแสดงบนเวทีใช้ภาษาอังกฤษ เพราะท่านเรียนศิลป์ภาษานะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็เป็นลักษณะดราม่าเล่าแต่ละเรื่องแล้วก็ดูจะสนุกสนานนะคะ พอในประเด็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่มาในลักษณะว่าเราคงจะมองเห็นภาพผู้สูงอายุที่เราเรียกว่าคุณยายคนเก่งคนนี้นะคะ ท่านร่วมกิจกรรมสังสรรค์นะคะ ที่ชมรมผู้สูงอายุเป็นประจำแหละ เพราะท่านเป็นลักษณะเหมือนกับเฮฮาปาร์ตี้ เพราะฉะนั้นท่านก็มีความสุขนะคะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะค่ะ คนที่ดูแลอยู่นะคะ ไม่ใช่ดูแลผู้สูงอายุนะคะ เคสนี้ท่านไม่ต้องมีคนดูแลประจำ แต่ว่าเป็นคนดูแลโครงการนี้อยู่เนี่ยนะคะ ก็สังเกตได้ว่าคุณยายเนี่ยคุยน้อยลง ไม่ค่อยที่จะมาสังสรรค์ บางทีก็นั่งอยู่คนเดียว ซึ่งผิดปกติคนที่เคยเฮฮาปาร์ตี้แล้วสังสรรค์กับเพื่อนน้อยลงเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือไปพูดคุย ท่านก็บอกท่านเบื่อ เพราะว่าแปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้องเนี่ยเขาไปชวนนะคะ ท่านก็บอกท่านเบื่อ ท่านเบื่อกิจกรรมพวกนี้ ปรากฏว่าเนื่องจากน้องเขาเป็นพยาบาล เขาก็เลยถามไถ่ว่าไม่สบายอะไรหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ถามว่าทำไมอ่ะ ทำไมนอนไม่หลับแทนที่ท่านจะตอบเรื่องนี้ ท่านก็ผ่านไปพูดเรื่องอื่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเบื่อมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ท่านมาที่นี่นะคะ แล้วท่านก็ไปเล่าให้ลูกฟังว่าตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่อ่ะ อาการที่ภูมิแพ้ที่มีปัญหาเรื่องลมพิษ รวมไปถึงกินอาหารแล้วก็แพ้ง่ายเนี่ยมันหายไปเลย ทุกเช้ามาเนี่ยแม่เคยที่จะมีปัญหาเรื่องหายใจไม่สะดวกต้องมีน้ำมูกนะคะหายหมด หายหมดแล้วก็เล่ามา ปรากฏว่าลูกก็รู้สึกว่าดีก็ส่งเสริม บางทีก็ขับรถพามาด้วยทั้งๆที่แม่มาเองก็ได้ แต่ลูกบอกว่าวันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายแม่จะไปกินข้าวกับใคร ก็ให้เขาไปส่งแม่จะได้ไม่ต้องลำบาก นั่งอยู่บนรถจะได้คุยกับเพื่อน อันนี้ก็เป็นแปลว่าลูกก็ส่งเสริม ลูกก็เห็นด้วยดีมาตลอด อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เล่าเก่งอะค่ะ คุณยายท่านนี้เล่าเก่งมากก็เลยทำให้ลูกเห็นข้อดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอคุยไปเรื่อยๆ ท่านก็เริ่มพูดเองว่า keyword เลยค่ะ keyword เลยค่ะ ลูกขอร้องให้ช่วยพาหลานๆไปโรงเรียน ทั้งไปทั้งกลับเลยนะ แล้วท่านก็ทอดถอนใจพร้อมบอกว่าต่อไปก็มาสนุกกับเพื่อนๆไม่ได้ พอนึกออกไหมคะ พอนึกออกไหมคะว่าจริงๆแล้วท่านน่ะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของกระบวนท่าในเรื่องการเบื่อหรอก ท่านอาจจะไม่ได้เบื่อกิจกรรม เพราะคนเบื่อกิจกรรมคงจะไม่พูดประโยคสุดท้ายว่าต่อไปคงไม่มาสนุกกับเพื่อนๆ จริงๆเวลาที่มาตรงนี้มันเป็นความผูกพันนะคะ คนในวัยเดียวกันก็คงจะมองเห็นประเด็นแบบนี้ นะคะ ถามว่าพอได้หน้าตาแบบนี้มาต้องทำอะไรเราต้องคิดนิดนึงก่อนว่า พอได้มาแบบนี้แล้วอะไรที่จะพาเราเข้าสู่กระบวนการในการมองเห็น เรามองเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าท่านมีอาการทางกายด้วย มองเห็นไหมคะ ท่านมีอาการทางกายด้วยนะคะ จากเดิมทีที่ท่านเป็นคนที่ร่าเริงตรงส่วนนี้มันเป็นทางด้านใจทางด้านสังคม แต่ท่านมีตั้งแต่อาการที่มีรับประทานอาหารได้น้อยลง เพราะท่านบอกว่าท่านเบื่อนะคะ อันนี้ท่านบอกด้วยนะคะ เบื่อหมดนะคะ เบื่อหมด ไม่ใช่เบื่อกิจกรรมอย่างเดียว เบื่อทุกอย่างเลย ก็โชคดีที่เรายังไม่เจอว่าท่านผอมลงนะคะ จากเดิมตรงส่วนนี้เนี่ยค่ะ อาการทางกายสำหรับคนนี้ที่อาจจะเป็นประเด็นเลยที่สร้างปัญหา เพราะว่าโดยธรรมดาเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ย ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงเท่ากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากอาการภูมิแพ้ที่เราเรียกว่าภาวะภูมิไวเกินนะคะ สิ่งแปลกปลอมมานิดเดียวเม็ดเลือดขาวทำงานเยอะนะคะ ปรากฏว่ากลับมามีอาการหน้าตาแบบนี้อีกนะคะ หน้าตาทางด้านนี้คือปัญหาทางกาย ปัญหาต่อไปก็คือปัญหาทางด้านจิตใจ เห็นไหมคะ คุยน้อยลงนั่งแยกตัว นะคะ และที่สำคัญก็คืออารมณ์ อารมณ์ไปว่ามาครบนะ กลุ่มนี้มาครบเลยนะคะ กระบวนท่าในส่วนนี้บางคนถ้าเป็นเยอะๆเลยนะคะ ที่เราเรียกมันว่ามีความเครียดสะสม เลยทำให้เกิดมีกระบวนการในการคิดที่ไม่ค่อยปกติ คิดช้า คิดไม่ได้ แต่คนนี้ก็ยังไม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าน้องที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่สามารถเห็นความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ชมไปค่ะ เคสนี้ตอนโทรคุยก็ชมกัน นะคะ เคสนี้เห็นด้วยกับเอ่ออาจารย์ไหมคะ อาจารย์กุ้งตอนที่คุยกับเขาว่าถ้าทางคุณยายจะเครียดนะ น้องเขาก็บอกว่าหนูก็ว่าค่ะ แต่ว่าเวลาเขาเครียดแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยสูญเสียด้วยไหมคะ เราก็เลยเล่าว่าจริงๆแล้วความสูญเสียอาจจะเป็นอะไรเยอะกว่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็แค่ว่ากระบวนการในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น อาจจะมีความจำกัดนิดนึง แล้วเขาก็ถามว่าเราควรจะต้องทำยังไง ถามว่าต้องควรที่จะต้องทำยังไง ก็คงจะเป็นประเด็นวันนี้ค่ะ ที่เราอาจจะแชร์ประสบการณ์นะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ จะแชร์ประสบการณ์เข้ามาในนี้เลย หรือว่าจะบล็อกเข้ามาบอกก็ได้นะคะ สำหรับประเด็นที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วก็คงจะมองเห็นว่า ปัญหาที่อยู่สำหรับ เอ่อ ท่านผู้สูงอายุท่านนี้ก็จะเป็นแค่สามเรื่องข้างบนมองเห็นไหมคะร่างด้านด้านกายด้านด้านอารมณ์มีพฤติกรรมมีความคิดเกี่ยวข้องนิดนึงเราวางไว้ข้างล่างสุดก็คือเรื่องเศรษฐกิจซึ่งยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนพวกนี้เนี่ยเวลาเรามองเรามองให้รอบด้านแล้วเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบใจเราแล้วทำให้เกิดความเครียดเราก็คิดก่อนนะคะว่าเราจะต้องทำท่าไหนนะคะ และคำถามที่น้องบอกว่าแล้วเราจะจัดการยังไงคงจะต้องบอกว่าที่มาที่ไปของการจัดการความเครียดมันมีหลักการของมันอยู่นะคะอันที่หนึ่ง เราจะต้องบริหารจัดการทางด้านอารมณ์ก่อนค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าสติมาปัญญาจะเกิด นะคะ สติมาปัญญาจะเกิดอันนี้มาจากอันที่หนึ่งคือกระบวนการในการที่ทำให้ท่านตั้งสติได้นะคะเราเรียกกระบวนการตรงส่วนนี้ว่าการระบายอารมณ์นะคะ ventilation นะคะระบายอารมณ์เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเราเจอเยอะนะคนมีวิธีการระบายอารมณ์หลายอย่างด้วยกัน สำหรับท่านนี้ก็คงมาใช้วิธีการบทก็คือเล่าให้ฟัง น้องเขาบอกว่าหนูไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยต้องชมไปว่า ไอ้การที่ใครมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วเรารับฟังเนี่ยอันเนี้ยเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่ง น้องเขาก็ดีใจแล้วก็ถามคำถามกลับไปว่าแล้วหนูว่าเวลาหนูคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ยท่านดีขึ้นไหมท่านดูดีมากเลยค่ะเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พออารมณ์มันออกมาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยกระบวนการคิดมันจะกลับมาเองเขาเรียกว่าสติมาปัญญาเกิด นะคะ ในประเด็นตรงนี้ค่ะเป็นกระบวนการทั่วๆไปเลยนะคะ อันนี้ต่อนะพอเราคุยกันเสร็จ สิ่งที่เราคุยกันนะวันนั้น เราก็จะมองเห็นว่าคุณยายเก่งนะ คุณยายมาที่นี่คุณยายเป็นผู้นำกิจกรรมด้วย คุณยายเป็นคน cheer up คนด้วยคุณยายสามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยคุณยายอยู่บ้าน ถ้าเราเป็นลูกเป็นหลาน ถ้าพ่อแม่เราไม่เก่งเราจะกล้าไหมที่จะฝากลูกของเราให้กับพ่อแม่ อย่างน้อยที่สุดคนที่เป็นลูกต้องเห็นความสำคัญต้องเชื่อมั่นในฝีมือในการเลี้ยงดู จึงได้รู้สึกว่าคุณยายน่าจะเป็นคนทำภารกิจสำคัญเพราะการพาลูกไปโรงเรียนไม่ใช่คิดว่าเรื่องง่ายนะคะ ใครที่มีเคยลูกพาลูกพาหลานไปโรงเรียนจะรู้เลยว่าไม่ง่าย ลูกพร้อมที่จะดื้อตลอดเวลาหลานพร้อมที่จะไม่เอาตลอดเวลา และที่สำคัญไปกว่านั้นใครที่พาไปตรงส่วนนี้มันหมายหมายถึงว่าเขาจะต้องมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยในการพาไปด้วย เพราะฉะนั้นก็แปลว่า กว่าจะคิดถึงตรงส่วนประเด็นตรงส่วนนี้ได้เนี่ยลืมไปหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเราสูญเสียเราก็จะลืมไปว่าเราได้อะไรมา ได้ไหมคะอ่าถ้าได้หน้าตาแบบนี้ เราก็เลยมีขั้นตอนที่สองก็คือการดึงความภาคภูมิใจอันนี้ออกมา แต่อย่าลืมนะคะ ตรงนี้มันต้องเริ่มต้นจากกระบวนการที่หนึ่ง อาจารย์กุ้งจะเรียกกระบวนการอันนี้ว่าการสยบอารมณ์เนี่ย การสยบอารมณ์ที่พุ่งพล่าน อันที่สองคือสร้างความภาคภูมิใจ ถ้าได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ โดยปกติคนเราเนี่ยจะบริหารจัดการไอ้ความเครียดให้หายไปได้ แปลว่าท่านต้องรับรู้ก่อน นะคะ ถ้าท่านรับรู้ก็หมายความว่าไอ้ตรงหน้าตาแบบนี้มันมีความไม่ปกติไหม เราบางคนไม่ชอบคำว่าเครียดนะ แค่มันไม่ปกติไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีอาการแพ้แล้วเกิดขึ้น อันนี้อาจจะเป็นตัวเตือนอันหนึ่งที่เราเรียก ระหว่างอันนี้เป็นขั้นตอนที่สามมองเห็นไหมคะการเฝ้าระวัง คนเราเนี่ยเวลาที่เราเจออะไรมากระทบเนี่ยนะคะ ถ้ามันมีอาการเตือน มันมีการเฝ้าระวัง ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวตอบโจทย์แล้วแหละ ว่าทำให้เราพอจะรู้ทาง สำหรับอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ มองไปข้อที่สี่จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ท่านจะต้องเปลี่ยนบทบาท จากเดิมทีที่มาอยู่ที่ชมรมผู้สูงอายุกับจะต้องไปรับผิดชอบของเรื่องหลาน มองเห็นประเด็นไหมคะ ประเด็นแรกเราจะมองเห็นตรงส่วนนี้ ประเด็นถัดมาที่เราจะต้องมองเห็นก็คือ ท่านไม่ใช่ไม่รู้นะ ว่าท่านมีความสุขกับการที่มาเจอเพื่อนๆ คำว่าเพื่อนมันไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นง่ายๆนะ คนเราพออายุเยอะแล้วคำว่าเพื่อนไม่ใช่คนอายุใกล้กันอย่างเดียว แต่หมายความว่าเป็นคนที่เราเราเล่าเรื่องที่เราทุกข์ใจได้ เป็นคนที่เราอยากจะแบ่งปันเรื่องต่างๆได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อท่านจะต้องสูญเสียตรงส่วนนี้ ประเด็นที่สองที่เราพอจะมองเห็นได้ก็คือ ท่านน่าจะ มีวิธีการที่จะคุยกับลูกหลาน โดยเฉพาะกับลูกก่อน ที่จะจัดการกับปัญหานี้ ได้เปล่า ได้ไหมตกลงมีสองอันเนาะ ต่อจากนั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการในการหาวิธี แล้วก็ไป cheer up นะคะ ให้ท่านนำไปสู่การปฏิบัติ พอนึกได้เนาะอ่ะ ถ้าได้ห้าขั้นตอนรวมไปถึงการปฏิบัติที่คนที่มีปัญหาคือคุณยายคนเก่งของเราต้องปฏิบัติเองในประการที่หกเนี่ยท่านต้องไปทำเองอ่ะเรามาดูกันว่า เอาข้อที่หนึ่งเลย กระบวนการที่คุณยายเป็นก็คือคุณยายกำลังมีความรู้สึก ต้องพูดว่าอะไรเดีย รู้สึกว่าทะเลาะกับตัวเอง นึกออกไหมคะ สิ่งที่เจอก็คือกระบวนการที่เราเจอบ่อยอะค่ะ เราอยากไปเที่ยว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องประหยัดเงิน เพราะเราจะต้องเอาเงินไปใช้กิจกรรมสำคัญในชีวิต เราก็ต้องทะเลาะกับตัวเองนิดนึงนะคะ กระบวนการที่เราต้องพยายามเลือกอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันมีลักษณะแบบนี้ค่ะ อยากเป็นคนดีของลูก อยากเป็นคุณยายที่หลานรัก แต่ก็อยากมาสนุกสนานกับเพื่อน เพราะทำให้ตัวเองมีความสุข มันเป็นอะไรที่ดีนะคะ มันมีสองอย่างให้เลือกแล้วเราชอบหมดเลย แต่ในตัวของเราเนี่ยมันมีสองอย่างที่เราจะต้องเลือกแล้วละ เพราะกิจกรรมอันนี้มันเป็นปัญหา นะ กลับไปดูวิธีการค่ะ เวลาที่เราทะเลาะกับตัวเองอันนี้อย่างแรกคือเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อน มองเห็นในช่องสี่เหลี่ยมที่ที่อาจารย์กุ้งวางไว้ให้ไหมคะ ต้องชัดเจนกับตัวเองว่าอันที่หนึ่ง เราอยากได้อะไรกันแน่ หรือเราพร้อมจะเสียอะไรไป หรือสุดท้ายเราจะมีการบริหารจัดการที่ทำให้เราสูญเสียน้อยที่สุด หรือไม่สูญเสียอะไรไปเลย บางทีก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะสำหรับคุณยายคนเก่งเนี่ย ปรากฏว่าท่านเก่งหลายเรื่อง เราก็เลยแบบอันที่หนึ่งเลย ชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะ ต่อจากนั้นไป ในเมื่อท่านทำได้แบบนี้แล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนถัดมาในเรื่องของหลังจากที่เลิกทะเลาะกับตัวเองแล้วนะ เราต้องปรับกระบวนการคิด กระบวนการคิดเวลาเราปรับเนี่ยมันมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เราทำกันก็คือคิดบวก สังเกตไหมคะ เรารู้นะว่าเราเดินทางไปทำงานเราเหนื่อยเหนื่อย แต่ทุกครั้งเลยที่เรามีความรู้สึกเวลาเราทำงานแล้วเราได้เงินเห็นไหม เราเลิกมองสิ่งที่เราเสียค่ะ แต่เรามองสิ่งที่เราได้ แบบเดียวกันเลยค่ะ กลับมาที่คุณยายคนเก่งของเรา ท่านอย่ามองว่าท่านมาที่โครงการไม่ได้ ท่านมาร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุไม่ได้ แต่ท่านจะได้รับความรักจากลูก แต่ท่านจะได้รับความเคารพจากหลาน ท่านจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจและความคุ้นเคยจากครอบครัว อันนี้แปลว่าสุดโต่ง แปลว่าเราทิ้งท่านทั้งๆที่คนเรากว่าจะมีเพื่อนนะคะจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการปรับค่ะ มันไม่ใช่การมองไปทางใดทางหนึ่งนะคะ มันต้องปรับกลับมาดูด้วยว่าไอ้ความรู้สึกสนุกสนานรื่นเริงของท่านเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้ชีวิตของท่านชุ่มชื่น เมื่อชีวิตของท่านชุ่มชื่นมันก็เป็นไปได้ไหมที่ว่าน้ำต้องลดบนต้นไม้ก็ต้องลดไปอย่างต่อเนื่อง อุตส่าห์หาจนเจอแล้วว่าตัวเองชอบอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเด็นตรงส่วนนี้ ปรับจูนกลางทางซิจะต้องทำท่าไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องการเป็นการพูดคุยแล้วก็ให้ท่านค่อยๆปรับนะคะ มาดูเล่าเรื่องการเคสนี้กันนะคะ คุณยายคนเก่งของเรา เราต้องคุยให้ท่านเห็นอันแรกเลยในการที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจก็คือท่านเป็นคนสำคัญ ลูกๆถึงได้มั่นใจว่าท่านจะดูแลหลานได้นะคะ ต่อจากนั้นไปมุมที่ท่านจะต้องมีความคิดว่าท่านเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของครอบครัว คำว่าเสียสละท่านเสียสละมาตลอดชีวิตหรือยังคะ ลูกได้ดิบได้ดีทั้งท่านที่ท่านไม่ได้เรียนหนังสือมากมาย ท่านสามารถส่งลูกจบปริญญาเอกสามคนเชียวนะคะ จากเมืองนอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านก็เสียสละมาตลอด แล้วยังจะเสียสละต่อไปไหม แต่ในเมื่อมีวิธีการในการคิดกระบวนการหน้าตาประมาณแบบนี้ สิ่งที่เราจูนต่อไปก็คือ มันน่าจะเป็นทางออก แต่กระบวนการที่จะทำให้เกิดทางออกที่มันเป็นไปได้ มันยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือการพูดคุย นึกออกไหมคะ เวลาท่านจะไปพูดคุยกับลูก ท่านบอกว่าท่านมีความสุขที่จะไปที่ชมรมผู้สูงอายุ แล้วท่านก็ไปแค่ร้องเพลง พูดเสร็จต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นการพูดพูดคุยตรงนี้ก็ต้องทักษะในเรื่องของการเจรจาด้วย นะคะ คุณยายเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณยายทำอะไรได้เยอะ ตอนนี้แค่เมื่อไหร่ก็ตามท่านมีอารมณ์พลุ่งพล่าน สติ ยังไม่มาปัญญามันก็เลยถอยหลังไปนิดนึง พอท่านภาคภูมิใจตรงส่วนนี้ท่านก็เริ่มต้นคิดกระบวนการว่าเดี๋ยวนะ เวลาที่ไปคุยกับลูก ปัญหาใหญ่ก็คือลูกไม่รู้หรอกเวลาแม่มาเนี่ยไม่มีความสุข แล้วไม่รู้หรอกว่ามันดีกับสุขภาพ เราต้องคุยกันตรงส่วนนี้ แต่แม่ก็รู้สึกว่าแม่อยากดูแลหลาน เพราะหลานเนี่ย เหมือนลูกมากเลย ทุกครั้งที่เข้าไปใกล้หลานก็เหมือนกลับไปดูแลลูก อะไรที่แม่เคยทำให้กับลูกแม่ก็อยากทำให้หลาน นึกออกไหมคะ เรากำลังเข้าสู่สีเขียวค่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เหมือนกับนิยามของคนมหิดลแล้วนะคะ อัตตนังอุปมังกะเล นึกออกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นลูกจะรู้ทันทีว่าแม่มองเห็นประเด็นของเขา ภารกิจทั้งหลายทั้งแหล่ที่การไปส่งลูกที่โรงเรียน โดยเฉพาะเด็กที่เริ่มต้นไปเรียนนะคะ การปรับตัวเขาจะต้องเกิดขึ้น แม่มองเห็นภาพ และแม่มีประสบการณ์ด้วย แม่บอกว่าแม่คิดถึงขั้นตอนตอนที่แม่พาลูกไปโรงเรียนครั้งแรก หน้าตาแบบนี้มันเปิดใจ และไม่ใช่เปิดธรรมดานะคะ เปิดไปถึงก้นของหัวใจของลูกและแม่ นึกภาพออกไหมคะ มันก็เข้าสู่การเจรจาที่ชนะกันทั้งสองฝ่าย ลูกก็รู้สึกว่าโอ๊ย แม่ฉันทำอะไรเพื่อฉันมาตั้งเยอะแยะเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่ฉันเวลาแม่ไปที่นี่แม่สุขภาพดี จากเดิมทีที่แม่ต้องกินยาตอนนี้แม่ก็ไม่ต้องกินยาละ แม่ที่ทำอะไรให้กับฉันมาตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นคนที่ได้อะไรจากการไปที่โครงการเยอะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ค่ะ เปิดอกคุยกัน มองในมุมของคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา มันก็จะเข้าสู่กระบวนการในการที่เราจะจัดการได้ เคสนี้เล่าตอนจบเลยนะคะ เขาก็ไปพูดคุยกัน หลังจากพูดคุยกันจนกระทั่งเกิดความเข้าใจ เป็นวิธีการของคนสองฝ่ายช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันแก้ เขาก็จะเริ่มต้นใช้ บริการรถรับส่งของโรงเรียน ไม่ใช่ของคนที่มารับจ้างนะคะ ใช้รถของโรงเรียนเลย ใช้รถของโรงเรียนยังไม่พอนะ ด้วยความที่ความจำกัดของรถเนี่ย บางทีก็จะมีบางวันที่รถไม่มา เพราะฉะนั้นแม่อาสาเลยค่ะ แม่บอกว่าวันไหนที่รถไม่มาแม่จะพาไปเอง วันไหนที่กิจกรรมชมรมแม่ไม่ได้เป็นผู้นำ แม่ก็จะพาไปส่งให้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชนะกันทั้งสองฝ่ายหน้าตาประมาณแบบนี้ สัมพันธภาพนอกจากจะดีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลานก็มีตัวอย่างที่ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนทุกคนหันมา ภาพแบบนี้ค่ะ ที่เราอยากจะสรุปว่าคุณยายคนเก่งของเรา ตอนที่ท่านมีปัญหาทั้งกายทั้งกระบวนการในเรื่องของโรคที่กลับมา ในเรื่องของอารมณ์ที่ทำให้กินไม่ได้เกิดอาการเบื่อหน่าย พฤติกรรมที่ทำให้ท่านแยกตัวไม่ยอมคุยกับเพื่อนแล้วเศร้าลง เราต้องขอบคุณน้องพยาบาลมากเลยค่ะ นอกจากที่เราจะเจอแล้วเรายังเล่าแบ่งปันให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นในประเด็นแบบนี้คงจะบอกได้นะคะ ถ้าเราเกิดความขัดแย้งในการที่ต้องทะเลาะกับตัวเอง รวมไปถึงคุณยายเองเป็นคนรู้ว่าตัวเองจะต้องไปพูดคุยกับลูก แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆในการที่ว่าคุณยายบอกคุณยายเล่าความรู้สึกของคุณยาย แล้วก็เล่าด้วยว่าอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วสุดท้ายก็เป็นการจับเข่าคุยกันระหว่างคุณยายกับลูก จนกระทั่งหาวิธีในการที่จะพาหลานไปโรงเรียนได้อย่างประสบความสำเร็จ มองเห็นภาพไหมคะว่าจริงๆแล้วงานของการดูแลสุขภาพไม่ใช่ดูแค่แค่สุขภาพกายนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพจิตด้วยนะคะ สำหรับเคสคราวนี้ก็คงเป็นเคสแรก เราก็คงจะมีเคสต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่ถามเข้ามาเนี่ยมีปัญหาทำนองนี้เยอะนะคะ อาจารย์กุ้งก็รวบรวมแล้วออกมาเป็นประเด็นที่ถือว่าสำคัญนะคะ ก็จะเอามารวบรวมเป็นกรณีที่เราจะมาเล่าให้กันฟังนะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็ได้ขออนุญาตแล้วนะคะว่าสามารถเล่าได้นะคะ เอาก็เอาเป็นว่าสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเป็นที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอกดไลค์นะคะ การที่อยากจะให้ใครก็แล้วแต่ที่เจอปัญหาเดียวกันนะคะ จัดการตรงส่วนนี้ได้กดแชร์ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามนะคะ กรณีต่างๆที่เพื่อนของเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่ดูแลผู้สูงอายุมีปัญหาการบริหารจัดการในส่วนต่างๆที่คุยกันแล้วประสบความสำเร็จหรือบางเคสอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ก็มาร่วมติดตามกับเรา แล้วก็ข้อเสนอแนะวิธีการที่แตกต่างนะคะ อาจารย์กุ้งก็จะนำมาที่จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ สำหรับการที่เล่าหน้าตาประมาณแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางวิชาการมาก แต่ขอบอกค่ะ หน้าตาแบบนี้มีหลายคนที่เจอ แล้วก็สามารถเอาไปบริหารจัดการได้ น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าที่เราจะมานั่งท่องบทเรียนว่าเราจะต้องทำประเด็นอะไร แต่สังเกตไหมคะ มันยังอิงอยู่บนขั้นตอนที่ยังไงยังไงคุณครูครูบาอาจารย์ที่สอนมาแม้กระทั่งครูกุ้งเองที่เราทำตรงส่วนนี้ค่ะ มันก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ อยากบอกค่ะว่าขอบคุณน้องที่ได้แชร์ประสบการณ์ตรงส่วนนี้นะคะ ผู้สูงอายุจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ใช่เรื่องกายอย่างเดียวนะคะ เรื่องจิตอารมณ์และสังคมต้องมาเกี่ยวข้องตรงส่วนนี้ด้วย สำหรับวันนี้นอกจากการขอบคุณผู้รับฟังทุกคนก็ต้องขอขอบคุณคุณยายคนเก่ง ขอบคุณวิธีการของครอบครัวนะคะ และก็ขอบคุณนะคะ ผู้แชร์ประสบการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ